สวัสดีครับ ช่องอีสานบ้านขอนแก่นครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องมาตรวจสอบระบบน้ำหยดนะครับพี่น้อง ครับเพราะว่าช่วงนี้ปลูกมันเดือนธันวาครับ สภาพดินพี่น้องเอ่อหลังจากลมแห้งนะครับ เฮ็ดให้ดินเฮาแห้งไวครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้วนะครับผมก็ต้องเดินน้ำหยดพี่น้องก็เลยทดสอบระบบน้ำหยดครับ ครับ ถ้าเราบ่ให้น้ำนะครับพี่น้องโอกาสเกิด บ่มี เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับพี่น้องก็เลยจำเป็นต้อง เอ่อมาให้น้ำหยดนะครับ เอาสำหรับพื้นที่แปลงนี้นะครับ ผมก็ได้ลงในช่วงที่ปลูกนะครับสำหรับผู้ติดตามช่องอีสานบ้านขอนแก่นนะครับ ก็เลยมาเทสระบบน้ำหยดนะครับพี่น้อง อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องอ่าพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่าทดสอบระบบน้ำหยดนะครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณทุกการติดตามและก็รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ